ปรากฏว่าวันนี้ตำรวจปปสไปบุกทลายเครือข่ายยาเสพติดยึดยาบ้ากับไอซ์นะครับและที่น่าตกใจก็คือผู้ต้องหาเป็นอดีตนักร้องดังด้วยนะครับ
ค่ะ
มันมีรูปนะ นะฮะ แล้วก็ เป็นเป็นขั้นตอนตามกฎหมายเนาะ
จะได้แจ้งข้อหาและแจ้งสิทธิ์
ว่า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 มันคือยาเสพติดจริงอะ
ตำรวจปปสนะครับบุกเข้าไปจับกุมอดีตนักร้องดังถ้าจำกันได้คนนี้ดังน่าจะอยู่ในยุคสองห้าสี่ห้านะฮะ
ค่ะ
คาคอนโดมิเนียมแถวๆสุทธิสารนะครับเจ้าตัวเนี่ยรับยาเสพติดด้วยตนเองที่ใต้คอนโดนะครับจับได้แบบคาหนังคาเขาพร้อมกับของกลางเป็นไอซ์จำนวนหนึ่งตำรวจบอกว่าการจับกุมเนี่ยเกิดจากทางการจีนไปจับกุมคนไทยสองคนซึ่งอยู่เบื้องหลังขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติตำรวจไทยก็เลยมีการขยายผลไปจับกุมผู้ต้องหาผู้หญิงหนึ่งคนมีพฤติการก็คือส่งไอซ์และก็ยาบ้ากระจายขายตามสถานบันเทิงแถวแถวรัชดาและก็สุทธิสารนะครับขยายผลต่อครับพอขยายผลต่อผลต่อเนี่ยปรากฏว่าก็มีการขยายผลไปค้นห้องพักสามารถยึดของกลางได้หมดเลยนะครับระหว่างค้นจู่ๆครับไลน์ของผู้ต้องหาดังขึ้นพบว่ามีข้อความสั่งซื้อไอซ์เด้งเข้ามาพอดีตอนแรกเจ้าหน้าที่ไม่ทราบว่าเป็นใครก็เลยมีการวางแผนล่อซื้อก่อนจะสามารถเข้าไปจับกุมนักร้องดังหรืออดีตนักร้องดังคนนี้ได้นะครับ
ซึ่งเจ้าตัวรับสารภาพว่าเสพไอซ์มาเป็นเวลานานนะคะ โดยติดต่อคุยไลน์กับผู้ต้องหาหญิงคนนี้มา สอง ปีแล้ว โดยบอกจะเสพตอนเล่นดนตรี ปกติจะสั่งซื้อแทบทุกวันนะ
ครับ
วันละ หนึ่งถึงสอง กรัม เบื้องต้นก็เลยโดนแจ้งข้อหาเกี่ยวกับการครอบครองยาเสพติดไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวต้องดูว่าเจ้าหน้าที่จะส่งไปบำบัดต่อด้วยไหมนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบเขาบอกผู้ต้องหาผู้หญิงเคยทำงานในวงการบันเทิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นพี่เลี้ยงหรือผู้จัดการดารามาก่อนจึงรู้จักคนในแวดวงวงการบันเทิงเยอะและยังมีกลุ่มไลน์สั่งซื้อยาเสพติดโดยเฉพาะเวลาเนี่ยเวลาส่งเขาจะจ้างวินมอเตอร์ไซค์หรือว่าส่งพัสดุตามปกติส่งในพื้นที่ไหนกรุงเทพมหานครนะครับใครเป็นลูกค้าดารานักร้องศิลปินประมาณร้อยคนอยู่ระหว่างขยายผลจับกลุ่มนะครับ
โอ้โห โอ้จะกลายเป็นว่าลามมาวงการบันเทิงด้วยอ่ะเดี๋ยวรอการขยายผลนะคะคุณผู้ชม
นั่นน่ะสิครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News